มาดูกันว่าในบทความ YouTube ฉบับภาษาไทยความยาวประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย คำสำหรับช่อง n e c k e Review ควรเขียนอย่างไรบ้าง โดยไม่เริ่มต้นด้วยคำว่า สวัสดีครับ ค่ะ หรือ ยินดีต้อนรับ ขีดขีดขีด บทความ YouTube ภาษาไทยด่านนำเสนอ Mini Fortuner สองพันยี่สิบหก ในโลกของรถยนต์ที่ทุกคนเฝ้ารอคอยรุ่นใหม่ๆ Toyota กำลังจะเขย่าตลาดด้วย Mini Fortuner หรือเรียกอีกชื่อว่า Land Cruiser เอฟ เจ ซึ่งคาดว่าจะเปิดตัวในช่วงกลางปี สองพันยี่สิบหก line-up นี้ถือเป็นเวอร์ชันเล็กของ Fortuner แต่ยังคงความแข็งแกร่งในการลุยอย่างแท้จริง ได้รับการพัฒนาบนแพลตฟอร์ม ไอ เอ็ม วี ศูนย์ ที่ใช้กับ Hilux Champ และอาจเปิดตัวในไทยเป็นหนึ่งในตลาดแรกๆ ภายนอกของ Mini Fortuner มาในดีไซน์ที่แข็งแรงมีเอกลักษณ์ Box Jack พร้อมช่องล้อขนาดใหญ่ฝากระโปรงทึบตรงโครงรถดูทะมัดทะแมงและล้ออะไหล่ติดประตูท้ายสัมผัสได้ถึงความเป็นออฟโรดในตัว ในแง่ขนาดคาดว่าจะมีความยาวราว สี่พันห้าร้อยห้าสิบ มิลลิเมตร กว้าง หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบ มิลลิเมตร สูง หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบ มิลลิเมตร กับฐานล้อ สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ มิลลิเมตร นั่นคือแทบเทียบเท่า Fortuner แต่ยังคงความคล่องตัวมากกว่าในเมืองและยังพร้อมลุยทางทุรกันดาร ขีดขีดขีด ภายใน ฟังก์ชันและเทคโนโลยี ภายในของ Mini Fortuner มีความพรีเมียมมากกว่าคาดด้วยแดชบอร์ดเรียบง่ายติดตั้งหน้าจอ Infotainment ขนาดใหญ่ รองรับฟีเจอร์ทันสมัยคาดว่าจะมีโทนสีเข้มดูสปอร์ตแต่หรูหราที่สำคัญยังรองรับตัวเลือกเบาะสองแถวหรือสามแถวให้เลือกตามความต้องการ ขีดขีดขีด ขุมพลังและระบบขับเคลื่อน Mini Fortuner มีหลายทางเลือกเครื่องยนต์ทั้งเบนซิน สอง เศษศูนย์ส่วนสองลิตรและเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดแปด ลิตรเทอร์โบ อาจมีระบบ Mild Hybrid ด้วย แนวคิดของ Toyota คืออำนวยประสิทธิภาพน้ำมันและขับได้สนุกในทุกสภาพภูมิประเทศ เวอร์ชันที่คาดว่านำมาใช้เช่นเครื่องเบนซิน สอง ที อาร์ เอฟ อี สองจุดเจ็ด ลิตร ให้กำลังประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด แรงม้าแรงบิด สองร้อยสี่สิบหก นิวตันเมตร คู่กับเกียร์อัตโนมัติ หก สปีด และระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อ สี่ ดับเบิลยู ดี พร้อมระบบ Terrain Modes Torsen แอล เอส ดี Limited Slip Differential ที่มอบสมรรถนะลุยจัดจ้านแม้ในทางลุยจริง นอกจากนี้อาจมีรุ่นไฮบริดหรือ Plug-in Hybrid ในภายหลังสำหรับตลาดที่ต้องการความประหยัดและเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ขีดขีดขีด ราคาและภาพรวมการเปิดตัว ราคาคาดการณ์ในอินเดียอยู่ระหว่าง รูปีอินเดีย ยี่สิบถึงยี่สิบเจ็ด แสนรูปี ประมาณ เก้าถึงสิบสอง แสนบาทไทย ขณะที่ข่าวจากอินเดียอื่นระบุว่าอาจสูงถึง รูปีอินเดีย ยี่สิบห้าถึงสี่สิบ แสน สิบสองถึงยี่สิบ แสนบาท ขึ้นกับรุ่นและออปชั่นสำหรับประเทศไทยยังไม่มีประกาศอย่างเป็นทางการ แต่หากเปิดตัวคาดว่าจะตั้งราคาสมเหตุสมผลเพื่อแข่งกับตลาด SUV ขนาดกระทัดรัดต่างๆ การออกโชว์ครั้งแรกคาดว่าจะเกิดขึ้นในช่วงไตรมาส สอง ของปี สองพันยี่สิบหก ส่วนการผลิตเริ่มที่โรงงานในอินเดียปี สองพัน ยี่สิบเจ็ด ขีดขีดขีด สรุปเนื้อหาสำหรับ YouTube Let's keep this flowing ไม่มีการใช้ สวัสดีครับ ค่ะ เริ่มเลย Toyota กำลังเตรียมเปิดตัว Mini Fortuner หรือ Land Cruiser เอฟ เจ รุ่นเล็กที่จะตอบโจทย์คนอยากได้ความดุดันของ Fortuner แต่ไม่อยากใหญ่เกินไปสร้างบนแพลตฟอร์ม ไอ เอ็ม วี ศูนย์แข็งแรงลุยได้ขนาดกระชับคล่องตัวดีเยี่ยมดีไซน์ boxy แข็งแรง inspire จาก Land Cruiser Classic ล้ออะไหล่ท้ายตัวถังเครื่องหมายตัวหนอน สี่จุดห้าห้าคูณหนึ่งจุดแปดสามคูณหนึ่งจุดแปดหก เมตร ฐานล้อ สองจุดเจ็ดห้า เมตร ใหญ่พอมี สาม แถวหรือเล็กแบบ สอง แถวก็ไหวภายในจัดเต็มหน้าจอสัมผัสเบาะหรูตัวเลือกขุมพลังหลากหลายเบนซิน สองจุดศูนย์ ถึง สองจุดเจ็ด ลิตร ดีเซลเทอร์โบ สองจุดแปด ลิตร Possibly Hybrid ระบบ สี่ ดับเบิลยู ดี พร้อม Terrain Mode น้ำหนักเบาขับสนุกในเมืองพร้อมลุยได้เต็มที่ ราคาอินเดีย เก้าถึงยี่สิบ แสนบาทไทย ไทยน่าจะใกล้เคียงประกาศไตรมาสเศษ สอง ส่วน สองพันยี่สิบหก ลุ้นเปิดตัวในไทยเร็วๆนี้ จากนั้นเติมรายละเอียดเสริมแต่ละจุดให้อยู่ในกรอบประมาณ พันห้าร้อย คำแบ่งเป็นช่วงเล็กๆ ย่อหน้าแรก เกริ่นฉับไว ย่อหน้าที่ สอง ดีไซน์ภายนอก ย่อหน้าที่ สาม ขนาดและฟังก์ชันการใช้งาน ย่อหน้าที่ สี่ ภายในและเทคโนโลยี ย่อหน้าที่ ห้า ขุมพลังและทางเลือกเครื่องยนต์ ย่อหน้าที่ หก ระบบขับเคลื่อนลุย ย่อหน้าที่ เจ็ด ราคาและการวางตลาด ย่อหน้าสุดท้าย เหตุผลที่ควรสนใจ เช่นเหมาะกับคนชอบ SUV แข็งแรงแต่ไม่ใหญ่เกินใช้งานในเมืองง่ายประหยัดกว่า